สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมขอต้อนรับพี่น้องข้อหวยข้อเบอร์สู้ขุทุกคนครับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับสำหรับคลิปนี้แอดกันยังอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมแม่ชีถอดจิตนะครับผมซึ่งเมื่อนี้มาหอดคำคำครับเพิ่นบอกแต่เศร้าพู้นละผมก็มาหอดหอดวังคำคำเนี่ยแม่ชีบอกว่าโอ้เมื่อคืนนั่งสมาธิเห็นโตแดงจึงครึ่งผู้ใด
ค่ะ ค่ะ
ลอยมาน่ะเฮ้ยมาคักมาเนี่ยแต่แอดกับบ่ฟังฟ้าฟังไฟขึ้นรถได้ใส่เกียร์หาเลยครับเกียร์หนึ่งบ่ต้องใส่ใส่เกียร์หาจวดมาเลยครับ
ฝ้าวนะคะ
จวดที่มาฮอด กะตกตอนนี้ก็ประมาณจักสามโมงสี่โมงแล้วล่ะครับผมเนื่องจากว่าระยะทางมันไกล
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจน้ำไม่ชี้ครับเมื่อนี้ก็ได้ดีใจน้ำเพราะว่าแอดลงคลิปไปปั๊บเนาะเพื่อนอยากอ่าสร้าง องค์จำลองปู่ศรีสุโธวันต่อไปองค์ปู่พญานาคเข้า
ค่ะ
ก็หลายผู้หลายคนเพิ่นอ่าได้อยากมาซอยในส่วนค่าปูนค่าหยังเมื่อนี้ก็ มาดีใจน้ำไม่ชี้เพิ่นแล้วก็มาเอาตัวเลขฝากต้อนพ่อพี่น้องเอ้าคือว่ายืนอยู่ซื้อย่างแม่เฮาก็ได้เนาะ
ค่ะไป
เออแต่แม่ชีก็อยู่หม่องเก่าตัวก็ว่ากำลังเขียนแผ่นทองอยู่เดี๋ยวไปกำลังเขียนแผ่นทองอยู่ว่าซั่นแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะเพราะว่าต้องเขียนวันเดือนปีเกิดให้ เอฟ ซี นำด้วยค่ะ
อ๋อเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใส่แผ่นทอง
ค่ะ
เนาะแล้วก็เอาไปอ่าใส่ ใน สรีระส่วนต่างๆของปู่องค์พญานาควันถอนแม่นบ่เออเอาเอา
ค่ะเพราะว่าเพิ่นได้ฟังอาจารย์เว้ามาเมื่อวานนี่ก็ผู้หนึงก็อยากเป็นท้องเป็นหยังผู้ลางคนก็อยากเหมาเบิดเด้อาจารย์
โอ้ลางคนก็อยากเป็นท้องห้วยอย่าคือวางซั่น
ค่ะ ค่ะเพิ่นจะได้ว่าสิได้อยู่หยังก็ อยู่อิ่มกินเต็มได้อบัด้
ได้ โอ จะสิบ่ได้อึดอยู่อึดกินวันต่อไปเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออมันเปลี่ยนสั่นตัวส่วนหัวก็ดีจังนึงดิ
ค่ะ
สำหรับเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำหรือว่าผู้กำลังเหตุการณ์เหตุงานอยู่เนาะผู้กำลังเหตุการณ์เหตุงานเป็นลูกน้องเขาอยากไต่เต้ามาเป็นหัวหน้า
ค่ะ
เออเฮ้อผู้กำลังสิลงสมัครผู้ใหญ่บ้านอบตอีหยังจังสิโอ้เหมาะเลย
ค่ะ
เนาะ
ได้เป็นผู้นำแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
เออสำหรับเป็นผู้นำมันต่อคันผู้อยู่หางเลยสิได้เป็นผู้ตามบ่บ่แม่น
ค่ะ
เออความหมายมันคนละอย่างกันสำหรับผู้หางนี่สิได้สำบาย
ค่ะ
อ่าสิได้สำบายสิอ่าอยู่ซุ่มอยู่เย็นก็ว่าอีหยังกันไปเนาะ
ค่ะอาจารย์
เออเอาเสร็จแล้วแม่ชีอยู่บ่ล่ะฮะ
ค่ะอยู่อยู่อยู่
โอ้ยเอากำลังเขียนพอดีครับโอ้พอดีพอดีมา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 ตั้งพี่ โอ้ยสวัสดีครับแม่ครับผม
โอ้ย
โอ้ยโทรหาลูก
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ครับผมครับโทรหาลูกเต้าแต่เช้าว่า ว่าได้ตัวเด็ดสนี่ก็เลยฟ้าวมาอย่างบักจังเลยบ่โค้งวังนึงบ่เบรกวันเถอะร้อยเศร้านี่ให้ว่าบ่พรเลยมากหลายกันว่าเลขเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าสาธุ
อืม
ลูก
แล้วครับผม เอาบัดนี้โอ้ยดีใจน้ำแม่เอ้ยพอดีลูก เต้าลงคลิปไปปั๊บแม่นบ่
จ้า
ก็มีผู้ติดต่อ มาอยากร่วมสร้างองค์ปู่พญานาค
จ้าสาธุ
ครับผม อ่าลางคนบอกว่า สร้างเกศพญานาคน้ำแนวว่าซั่น
จ้า
ให้ถามแม่ชีให้น้ำแนวว่าซั่นเกศจักบาทซะนี่เพิ่นว่า
เก็ดละเจ็ดสิบเก้าบาทจ้ะ
เกศละเจ็ดสิบเก้าบาท
จ้าเจ็ดสิบเก้า
เนาะ โอ้เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วแต่ผู้ใดอยากสั่งจักเกศเนาะ
จ้า
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยคันอ่าคันผู้ใดร่วมบุญมาแล้วเนี่ยอย่าลืมนำโทรมาแจ้งชื่อเนี่ย
ค่ะแม่นค่ะ
ยังขาดรายชื่ออีกหลายเลยเดี๋ยวนี้
จ้า
อ่าแจ้งรายชื่อมาแน่นามสกุลวันเดือนปีเกิดมาแน่แต่แม่ขี้เพิ่นก็สิได้นี่จังสิครับพี่น้องครับผมเนี่ยแม่ขี้เพิ่นก็สิได้เขียนใส่แผ่นทองอ่าแผ่นทองนี่คือแผ่นทองโภคทรัพย์นะครับเพิ่นเอิ้นว่าแผ่นทองโภคทรัพย์อ่าผู้ใดได้จารึกชื่อลงไปในแผ่นทองนี่แล้วเอาไปใส่ในท้องพญานาคสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตกับผมบ่อึดบ่อยากบ่ยากบ่จนสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตพอสิตกอับกับบ่พอสิทุกข์สิยากดอกพ่อพี่น้องดีครับนี่จังสิ ครับนะจากนั้นแล้วผู้ที่อ่าซอยจตุปัจจัยมาแล้วก็อย่าลืมส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดโทรมาแจ้งครับผมเบอร์โทรอ่าแอดลงไว้ให้แล้วอ่าช่วงนี้ก็สิโทรติดยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นก็โทรมาอ่าเว้าโดนแหน่จักหน่อยบัดนี้ อ่าแม่ขี้ จะเป็นข้างสายเนาะสายมันชนกันมันก็
ค่ะค่ะ สายมันชนค่ะ
สิบ่บ่ใครติดกันปานใด อ่าแต่ว่าบัดนี้ อ่าผู้ที่ ลางคนเพิ่นว่าอย่าอ่านไล่ซื้อเถอะ ว่าซั่นว่า
อืม
อย่าอ่านไล่ซื้อเถอะหนูโอนไปหน่อยๆนึงอย่าอ่านไล่ซื้อเถอะอยากอายเพิ่นว่าซั่น
<laughs> อันนี้
เอ้า หน่อยหลายก็ถือว่าเจ้าเฮ็ดบุญแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดหน่อยก็ได้หลายเฮ็ดหลายก็แห้งได้หลาย
อืม
จ้า
มันเป็นจังซั่นบุญน่ะ
บ่ต้องอายดอกทำบุญ
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้เท่าใดก็ให้อ่านซะเถอะมันต่อลางคนเพิ่นบ่สะดวกนะ
ห่วยแม่นบาทหนึงก็ ค่ะบาทหนึงก็อานิสงส์หลายเลยอาจารย์
โอ้ยบาทนึงก็อานิสงส์ว่าแท้เฮ็ดปู่องค์พญานาคเฮานี่แฮงคัก
จ้า
เออแฮงสิมีโชคมีชัยไปหน้า เออ ผู้ใดบ่ท่านปู่ศรีสุโธก็เฮ็ด ย่าศรีปทุมมาแต่ตัวเพราะว่าเฮาสิปั้นทั้งปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
จ้า
วันต่อไป ลางคนบอกว่าอ่าหนูเฮ็ดเกศพญานาคโทรมาผมบอกผม
จ้า
หนูอยากเฮ็ดเกศพญานาคนำเฮ็ดจังไดเฮือว่าซั่น อ่าแต่ว่าหนูอยากเน้นส่วนที่เป็นอ่าเกศอยู่เลาะตาได้ว่าเอ้าเป็นหยังก็จะไปเฮ็ดเกศอยู่เลาะตาผมก็เลยว่าซั่นน่ะ
จ้า
หนูตาบ่ใครเห็นห่วงปานใดหนูตาฟางวันเจ้าเบาหวานขึ้นตาบ่ซั่นดอกว่า
จ้า
เป็นหยังคือสิไปเฮ็ดเกศอยู่เลาะตาว่าซั่นมันสิไปบังตาเพิ่นนี่ซั่นดอกว่า บ่ว่าซั่นหนูตาบ่ใครดี
อืม
เออแม่นจังไดภพใดภูมิใดที่หนูไปเกิดไปคันก็ให้หนูตาดีซะให้เฮ็ดเกศเลาะตาซะว่าซั่นดอก
อืมให้หูแก้งตาใสซะเนาะเพิ่น
ให้หูแก้งตาใสเพิ่นว่าซั่นเอ้า
ค่ะเพิ่นสิว่าจั่งซั้นเนาะ
จังซั่นก็ดีคือกันเนาะ
ค่ะแม่นแม่นผู้ลางคนก็ตาฝ้าตาฟางได้คุมื้อนี้เนาะ
เออ ครับโอ้จังว่าดีใจนะแม่ชีบัดนี้สิได้ปูนแล้วที่วางสี่หาสอบแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้า
เออได้ได้ปูนสิวางสี่หาสอบแล้วดีใจน้ำหลาย
สาธ
จังว่ามาฝ้าวมาหาแม่แต่ว่าสิ่งที่ดีใจไปก่อนนั้นคือแม่ซี่ได้เลขชนิดเดียวนี้
ุ
ค่ะ
ความหมายได้ดีใจแห้งก็นั่น
โอ้ยได้ยินข่าวว่าแดงจึ่งครึ่งเราก็อยาก
เว้ยพูดแล้ว
เนาะ
จ้า
อืม
เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมตกลงมาสัมภาษณ์แม่คือผมเว้ากว่าว่าเด่นเนาะ แต่ดิความหมายเดี๋ยวผมสิแม่ว่างบ่ล่ะตอนนี้ เดี๋ยวเฮา
บ่ว่างบ่ว่างก็ว่างได้จ้ะ
เฮาไปหน้าองค์ปู่เฮาเนาะไปเว้าอยู่พุ่นกะเทียอีพ่ออีแม่เฮาอยากเห็นว่าเออองค์ปู่ฮอดไสแล้ว
จ้ะ
คือเป็นตะเดียตวนซาแต่นี่ยังเว้นแดดฮ้อนคือหยังเดี๋ยวนี้ให้ว่ายังบ่มีเกล็ดจักเกล็ดปูเดี๋ยวนี้ให้ว่าจมไว้แห้งแล้วนี่บนหนังสิลอกแล้วก็บ่จักเกล็ดบ่มีบังไว้นะ
จ้า จ้า
ค่ะ
บ่มีเกล็ดบังไว้มีแต่ปั้นกลมๆเลี้ยวไปว่ามันงูป่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
หวยได้ข่าวว่ามื้อนึงคือนางเอ่อส่งจิตไปหากันว่าฮ้อนหลังสิพองแล้วบ่แม่นบ่แม่
เลี้ยวไป
จ้าว่าอั่นปู่อั่นพ่อดังสิฟ้องแล้วเฮ้ยบ่ได้สิเฮ็ดเกต้ให้พ่อว่าซั่น
โอ ย ฟ้าวเฮ็ดเฮ็ดจังได๋บ่ทันมีปูนจักสอบ
เฮ็ดจั่งใด อั่นผู้ข้าบ่ทันมีปัจจัย
ครับ
ปัจจัยมันบ่ยากดอกเพิ่นว่าบ่ยากบ่ซ่าพอมีปัจจัยนั่น
ครับ ครับ
ก็แนมขึ้นเทิงฟ้าติล่ะเพิ่นว่า
อืม
บ่เนี่ย
เพิ่นบอกให้แนมขึ้นเทิงฟ้า
คือแนมขึ้นไปทางฟ้าพุ่น
จ้า
เอาคือวางซั่นเนาะบัดนี้
จักแล้วเพิ่นบอกเนาะเพิ่นว่า
เดี๋ยวเห็นบ่ตะเวนมันฮ้อนย้อนตะเวนนี่ซั่นบ่
แนมขึ้นไป แนมขึ้นไปเทิงฟ้า
อืม
มันบ่เห็นตะเวนแหล้วเนาะกลางคืน
โอ้ยามคืน
จ้ากลางคืนแนมขึ้นไปลอยองค์โลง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 มา
อืม แม่นหยังบอลลูนติแม่
แม่ก็นั่งอยู่จั่งซี้แหล้วมาฮอดใกล้ๆแดงจึ่งคืงลูก
บ่มาฮอดใกล้ๆแดงจึ้งๆเลย
จ้า
<laughs> มาสร้างว่า
มาฮอดใกล้ๆเพิ่นแม่นตัวเลข
บ่เป็นตัวเลขโอ้ยอย่าฟ้าวเว้าต่อมันตกใจ
จ้า
<laughs> อย่าฟ้าวเว้าต่อตกใจมันแดงครับเอาซี่ซะแม่ให้ให้ลูกอ่านขออนุญาตอ่านรายชื่อรายนาม
จ้า จ้า
เอฟ ซี จักหน่อยก็เนาะ
จ้าเอาเลยลูก
ครับผม ลางคนเพิ่นบอกว่าอย่าอ่านอย่าอ่านจำนวนเงินถอ
อืม
อ่า
คือว่าเพิ่นท่านหน่อยท่านหลายเนาะเพิ่นก็อืมนะค่ะ
อ่า ท่านหน่อยท่านหลายอย่าอ่านจำจำนวนเงินถอว่าซั่นอ่านเป็นรายชื่อรายนามโลดก็ได้วันถอ
ค่ะ
เพิ่นวางซั่นก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าเพราะว่าทั้งทั้งทั้งเฮาเนี่ยก็ได้มีเขียนไว้อยู่ว่าผู้ใดท่านอีหยังเท่าใดเฮาก็เขียนไว้อยู่
ค่ะ ค่ะก็แกล้งแม่ชีเพิ่นเบิดละค่ะ
เนาะแต่ว่าอ่าน เอ่ออ่านออกอากาศก็อ่าก็อ่านชื่อนามสกุลซะเนาะ
ค่ะ
ก็ก็บ่กี่ชื่อดอกครับตอนนี้ก็สิได้ปูนอ่าแล้วสี่ห้าสอบอยู่นะครับแต่ว่าก็เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาที่กำลังเบิ่งคลิปนี้นะครับมาเอาโชคเอาชัยงวดสิฮอดไปพร้อมกันเออมาเอาหน้าที่การงานมาเอาความสุขความสบายมาเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดีๆเนี่ยมาเอาไปพร้อมกันนะครับโดยการสร้างบุญร่วมบุญไปร่วมกันไปโดยการสร้างองค์ปู่พญานาคผู้ที่แรกนี่คือ นายสมเกียรติอ่าพึ่งจะงามวสันอ่าพึ่งจะงามอันนี้อ่าวันเดือนปีเกิดเฮาบ่อ่านแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่า
เอาแต่ชื่อนามสกุลแล้วเนาะอาจารย์
อ่า เอาแต่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดวันบ่เหมาะลางคนบันว่าย่านเอา
ค่ะบางคนก็ย้านคนอื่นไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะ
เออไปเฮ็ดแนวใหม่
ค่ะ
วันต่อไปเออผู้ที่สองดอยอราพินีพึ่งจะงามเอ้า
ครอบครัวเดียวกันเนาะอาจารย์
เดียวกันตัวนี่
ค่ะ
เนาะแล้วก็นอสออ่าประภาวรินนะพึ่งจะงามนี่แหละครับผมแล้วก็มีในส่วนของคุณจักรวาลป่าทวงศ์ อ่าแล้วก็คุณแม่บุญมี ยานสิริ แม่สีดา อหย่างนี่อ่านไว้จังไดนี่
<laughs> ส่งอ่านอย่างอย่างที่
ผล ผลพฤกษ์
อืม
นะครับแล้วก็ นายบุญถมพ้นหน้า นอสอ คิมสิทธิเดชครับผม
ค่ะ
นี่ละกะเฮาก็มีซ้ำนี่โอ้แต่ซ้ำนี่ก็ดีใจเลยดิ
ค่ะ ค่ะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ
เฮาลงคลิปไปปุ๊บแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมีผู้สนใจให้ความอ่า สนใจกับเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเฮานี่เฮาดีใจดิ
ค่ะ
นอนอยู่เฮียนน้ำตาสิไหลได้ยินแม่ชีเพิ่นโทรบอกว่าโอ้ยมีผู้ท่านปูนมานำแล้วสอบสองสอบนี่โอ้ยดีใจเฮาขนคิงลุกหยาบๆพุ่นน่ะป๊าดน้ำใจเพิ่นคือดีเลิศประเสริฐศรี
ค่ะ ค่ะพอเฮาก็สิมี ค่ะเนาะเฮาก็สิได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมเอ้าบัดนี้อ่า
ชวน
อีแม่ไปทั้งพุ่นซะบัดนี้
ค่ะ ไปทางองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
เนาะ ไปเว้าไปเว้าอ่าที่นั่งสมาธิน่ะ
ค่ะ
เห็นเลขมาจังใดเห็นแบบใดไปไปเว้าอยู่ทั้งพุ่นซะอีพ่ออีแม่เฮาสิได้เห็นว่าพญานาคเฮาเฮ็ดฮอดไสแล้วจังใดแน่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้ะ จ้ะอ้าว
เออเอาเอาผมสิตัดตอนไปพุ่นเลยบ่หรือเฮาสิทายไปนี่โลด
แม่มาเลย
มันสิกินเวลาหลายบ่เอาสันแม่เอาย่างสันแม่
จ้ะ
อืมเอาไล่ซื้อการให้เราเด้อครับคันผู้ใดยังขาดยังเหลือไล่ซื้อที่อ่ายังบ่ได้ส่งมายังบ่ได้โทรมาบอกนะครับก็โทรมาบอกทางแอปก็ได้เด้อไล่ซื้อก็ได้เออแต่ว่าจตุปัจจัยนี่ก็โอนเข้าทางบัญชีคุณแม่ล่ะคุณแม่ชีนี่ล่ะอืมแต่ว่าไล่ซื้อโทรมาบอกทางผมได้บ่มีปัญหา
ค่ะถ้าตกถล่นก็โทรทางหาแอดมินเนาะ
เออตกหล่นเฮาเฮ็ดบุญแล้วทั้งเทียเฮาก็อย่าลืมอย่าลืม อืมอย่าลืมบอกไล่ซื้อไล่น้ำน้ำ อืม เอาก็ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะอีหยังล่ะแม่
โฮมขาดแล้วลมพัดโฮมขาดติไหม
ห่มขาดบ่เนี่ย โอ้คุณแม่ว่าห่มขาดแล้วอาจารย์โอ้นี่เด้นี่เด้โอ้ยขาดอีหลี อ่าอยู่หันแห้งขาดก็นี่เอาบ่แม่ผมสิเอามาท่าน <laughs> แห้งขาดก็นี่ โอ้ยคุณครับผม อ่าบัดนี้ก็มาฮอดองค์ปู่เป็นที่เรียบร้อยอ่าคุณแม่เพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะองค์ปู่ก็ที่เห็นนั่นล่ะครับอยู่ด้านหน้าพ่อพี่น้องนั่นล่ะ อ่าเป็นกลางจางอยู่นั่นล่ะยังบ่ทันไปหน้ามาหลัง อ่าก็ย้อนจังว่าได้ชวนพ่อพี่น้องมาเฮ็ดมาสร้างซอยกันนั่นล่ะคันแอด เปิดตัวอยู่ไสนี่เอื้อนเฮ็ดบุญแล้วเนาะว่าซั่นลางคนคอมเมนต์มา <laughs> เออบุญพารวยปรากฏตัวไสเอื้อนเฮ็ดแต่บุญว่าซั่น อ่าลางคนว่าเออก็เฮ็ดบุญหมู่เจ้าตัวเป็นผู้ใดบุญก็ได้เนาะ
ค่ะแม่นเปิดบุญก็ได้
อ่าผมผมเอิ้นอยู่กับแปลว่าการชักชวนเอาบุญร่วมกันละแม่เอ้ยอ่าอย่าไปคิดหยังหลายเอาบัดนี้เฮามาว่าเขาเรื่องแม่นั่งสมาธิเนาะเมื่อคืนนี่แม่ถอดจิตไปเห็นอีหยังไปเห็นจังใดซั่นนี่แม่ เอาลองเว้าสู่ เอฟ ซี เฮาฟังดูแม่
จ้าแม่ก็ถอด นั่งสมาธิไปคุยกับปู่
ไปคุยกับปู่
จ้า
คุยกับปู่ศรีสุโธนี่เนาะ
จ้าคุยกับปู่ศรีสุโธ
โอ้ในในในจิตในภวังค์เฮาเนี่ย
จ้า
ครับผมเอาแล้วเป็นจังไดบัดนี้แม่
พ่อว่าโอ้ยลูกเอ้ยพ่อฮ้อนพ่อฮ้อนแดดแห้งแล้วว่าสันหลังพ่อสิโพ่งเบิดแล้วว่าสันยามได้สิเอาเกล็ดใส่ให้พ่อว่าสัน
อื ม โอ้
แม่ก็เลยว่าผู้ขาวมีปัจจิปัจจัยแล้วพ่อโอ้ยบ่อยากดอกปัจจุปัจจัยนะว่าซั่น
ครับผม
เฮ็ดจังไดล่ะวะ
ครับ
มันก็แงนขึ้นไปเทิงฟ้าติล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้
โอ้เงยเงยหน้าขึ้นไปเทิงฟ้าครับว่าแงน
เพิ่นบอกให้แงน แงนหน้าขึ้นเทิงฟ้า
ครับ
แงนหน้าขึ้นเทิงฟ้าแม่ก็เลยอันแงนขึ้นเบิ่ง
ครับผม
แงนขึ้นเบิ่งก็ลอยลอยลงมาลอยองค์ลงองค์ลงลอยลงมาลอยลงมาลอยลงมาจะถึง
ลงลอยต่ำลงมาเรื่อยบ่แม่
ลอยต่ำลงมาเรื่อย
อีหยังล่ะลอยลงมาหั่น
มาใกล้ๆแล้วแม่นเลข
เป็นตัวเลขเลยบ่แม่
จ้าแม่นโตเลข
เฮ้ยบาทนี้ได้อยู่ดีบ่นะบาทนี้
จ้า
เห็นเป็นตัวใดล่ะแม่บาทนี้
เลขเก้า
เลขเก้า
งามงาม
เลขเก้า
จ้า
โอ้ยลอยลงมาเห็นเป็นสีนั่นสีนี่บ่แม่ลอยลงมาที่แรกเห็นเป็นหยังบ่แดงจึ้งครึ่งพุ่นบ่
แดงจึงคืงลูกเป็นสีแดง
โอ้ เป็นสีแดงตัวเลขนี่เป็นสีแดง
จ้า จ้า
โอ้ยเลขเก้าห่วยงวดนี้นะที่
จ้า
แต่แต่ว่า นอกเหนือจากนั้นเห็นเป็นตัวเลขแล้วมีมีอย่างเพิ่มเติมอีกบ่บัดนี้แม่
ก็มีแต่อันพ่อเพิ่นเว้านี่แหล้วพ่อเพิ่นว่าไผมาเฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างองค์พ่อนี่อันกายหยาบของพ่อนี่
ครับผม
สิบ่ให้อึดให้ยากบ่ให้ทุกข์ให้ยาก
ครับผม
สิให้ร่ำให้รวยเบิดสุขูสุคนสิให้ปลดหนี้ปลดสินเบ
โอิ
ดเปลือเปอเสื้อเพิ่นว่า
มุตโตเนาะ
ผู้ใดมาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
สาธุสาธุเด้อปู่ศรีสุโธเอ้ยอืม
แต่ว่าบ่แล้วอีกเลยคุยกันไปคุยกันมาแต่ว่าคันอันกายหยาบพ่อแล้วคันล้างพ่อแล้วนั่นก็อย่าลืมเฮ็ดหญ้าให้พ่อด้วยล่ะว่าซั่น
โอ้ปั้นให้ปั้นทั้งปูทั้งงา
จ้าคันปั้นพ่อแล้วก็อย่าลืมปั้นหญ้าให้พ่อนี่เด้อว่าซั่น
อื
อืม
ม
อ่าแต่บัดนี้มีมีเก่ามาแล้วบัดนี้ มีตัวอื่นแซมมาบ่แม่หรือว่าเพิ่นว่าจั่งใดซั้นเดะ
อืมสะ สามกาสิมาคือกันแม่ที่ว่า
อืม อืม
จ้า
สามมาสามพุทธศะ
อืม
สามกาสิมา
วางซั่นเด้อาจารย์
<laughs> เอาจังซี่เนาะ
ค่ะ
เห็นเก้ามาแล้ว
ค่ะ
บัดนี้เฮาสิไปพูดถึงว่าส่วนที่แม่สิไปอีกสองสามมื้อนี่ว่าสิไปเอาอยู่ทำเฮาสิได้ไปบ่
ค่ะ
ไปคือเก่าบ่แม่
ไปไป
ไปจ้า
ไปคือเก่า
จ้า
โอ้ไอ้ในส่วนนี้ก็คือให้ไปเป็นออเดิร์ฟซะก่อนให้ให้ไปเบิ่งซะก่อนว่าผู้ใดมักจังชอบก็จัดขัดกะผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ในส่วนเลขเก่า
มันได้ลั่นวาจาจังไดเฮาก็ตกไป
โอ้ทั้งทำก็สิไปคือกันแต่ว่าอย่าลืมนี่พี่น้องครับผมงวดวังหนึ่งเนี่ยสองเจ็ดหรือว่าสองหนึ่งเนี่ยได้มาจากธรรม
บ่ จ้า
ค่ะ สองหนึ่งศูนย์เพิ่นให้มาเนาะ
เนาะ สองหนึ่งศูนย์น่ะ
ค่ะ สามตัวนี่สองหนึ่งศูนย์คือเฮาลงคลิปไปแล้ว อันนี้ตัวนี้ก็ก็ได้ลงให้เพิ่นเบิ่งเด้
โอ้นั่น ครับ
บ่แม่นว่าสองเจ็ดเรากลายเป็นสองหนึ่งบ่แม่น
อืม
สองหนึ่งก็ลงอาจารย์
ก่อนลงก่อนหน้าสองเจ็ด
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
ลงพร้อมกันเลย ลงในคลิปเดียวกัน
โอ้ลงในคลิปเดียวกัน
ค่ะ
โอ้ผู้ใดไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าก็ได้
ได้ค่ะ มี ดีเอ็นเอ
นั่นพันพันสีว่าว่าเฮา
พร้อมเลยค่ะ
เอาไอ้บอกสองเกียรติคือที่ออกนั่นบางที่คนบางคนนี่เบิ่งคลิปบ่เบิดสุคลิป
อืม มาเบิ่งหลังๆค่ะ มาเบิ่งหลังๆค่ะ
นะมาเบิ่งหลังๆ
เพราะว่า
ก็สิเห็นแต่สองเกียรติ
ค่ะ เพราะว่าขึ้นไปเมื่อนั้นก็สองคลิปก็สิลงไปนำกันเลยคือสองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองเจ็ดอาจารย์ก็คือสองหนึ่ง้ของเพิ่นก็ยังเข้าอยู่จังซี่นะคะ
โอ โอ้เอาโอเคก็ถือว่ายังสุดยอดอยู่
ค่ะ
อ่าแต่ข้อดีก็คือเม็ดเดียวนี่แหละ
ค่ะ
อ่ามากหลายเม็ดเดียวนี่แม่นบ่แม่นบ่ถือหรือจังไดก็ยังยังถือว่ามันก็บ่สิ้นเปลืองหลายจังซี่นะเนาะเอาจังไดก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมในส่วนของสร้างองค์ปู่องค์จำลองปู่พญานาคปู่ศรีสุโธนะครับยังขาดจตุปัจจัยอีกหลายส่วนหลายสิ่งหลายแนวที่กำลังสิเฮ็ดบ่ว่าสิเป็นเกล็ดบ่ว่าสิเป็นค่าสร้างบ่ว่าสิเป็นปูนว่าสิเป็นทรายยังขาดอีกหลายนะครับฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องที่มีจิตศรัทธาสู่ขู่สู่คนผู้มีจิตนำจิตนำใจเอ่อมีบุญใหญ่บุญหลวงสู่ขู่สู่คนนั่นล่ะอ่าเรียนเชิญมาซอยเฮ็ดซอยสร้างน้ำกันแต่ว่าทางนี้ทางนั้นกันอ่าผู้ใดซอยเฮ็ดซอยสร้างไปแล้วก็อย่าลืมอ่าซื้อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเด้อโทรมาบอกทั้งแม่ชีแล้วก็โทรมาบอกทั้งทีมงานเพิ่นแหน่เอ่อเพิ่นสิได้จดไว้แล้วก็สิเอามาลงไว้แผ่นทองแผ่นทองโภคทรัพย์อ่าแล้วก็สิเอามาหยอดใส่อ่าองค์ปู่พญานาคอ่าตามเห็นสมควรว่าเอออ่าผู้นี้อยากให้หยอดหัวเพิ่นบ่ผู้นี้อยากให้หยอดกลางโตบ่อ่าซึ่งผู้นี้หยอดหางบ่ซึ่งล้วนแล้วแต่ละหม่องขององค์ปู่เนี่ยยอดหม่องใดก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายกับชีวิตเฮาทั้งนั้นครับฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญเด้อพ่อพี่น้องครับผมขาดอีกหลายครับผมเอาบัดนี้ไม่ใช่ที่มียังเว้าไอ้ทีมไทยช่วงวันนี้ไว้บ่ครับผม
สาธุ สาธุเด้อขอให้คุณโยมทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี เกิดมาในชาตินี้ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน สาธุงวดสิมาขอให้คุณโยมถือกันวันที่หนึ่งเอฟทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ